คือถ้ามีทั้งการ downgrade ด้วยนะคะ แล้วก็คือถ้าเกิดอย่างที่อาจารย์วิศิษฐ์คาดการณ์นะคะ เกิด downgrade ครั้งใหญ่ลดมาอีกหนึ่ง notch เนี่ย แล้วก็อาจจะต้องมีการเข้ามา action ของ FED เนี่ยนะคะ สภาวะของทองคำ เอ่อ จะไปเป็นทางไหนคะอาจารย์
เป็นเรื่องของตอนที่ว่า เอส แอนด์ พี downgrade นะครับพันธบัตรของสหรัฐนะครับ สีเหลืองคือทองคำเลยนะครับ จะสังเกตนะครับว่าทองคำเนี่ยดีดขึ้นมาเลยนะครับ หุ้นก็ sideway down นะครับ ถ้าดอลลาร์อ่อนค่านะครับ เสื่อมค่าลงนะครับ ทองคำก็จะ outperform นะครับ และยิ่งดอกเบี้ยลงด้วยอีกนะครับเอ่อทองคำก็จะ outperform นะครับเอ่อผมคิดว่าการซื้อทองคำเนี่ยต้องซื้อเมื่ออ่อนตัวเท่านั้นครับ กันยายน สองพันสิบเอ็ด FED ทำ Operation Twist นะครับ ฉะนั้นเนี่ยมันมีความสุ่มเสี่ยงนะครับว่าในประมาณสักไตรมาสสามเนี่ยเราเห็นการเคลื่อนย้ายของสินทรัพย์อีกอีกครั้งหนึ่งนะครับ